บ่ให้บักลาอ้วนจังได กินหยังก็แซ่บ
เอากินกิน เฮ็ดหยังกินอีก
นี่ขนมปังแซ่บๆ
โอ้กินข้าวบ่อิ่มติว่าหั่น คุณ เฮ็ดขนมปังกินอีกบ่ดิ กิน คือคันคักแท้ ขนมปังอีหยังนี่
ขนมปังจาก เดี่ยวดีเออแมคโครครับ
ใส่หยังแน่นั่นใส่มันอีหยัง
ใส่มันคือใส่นมเป็นใส่ช็อกโกแลตครับ
โอ้กินข้าวปุ้นอิ่มว่าหั่นมาเฮ็ดอัน ขนมปังกินอีกล่ะ
บ่ให้บักลาอ้วนจังได กินหยังก็แซ่บ
เอากินกิน โอ้ย
อืมแซ่บหลาย
แซ่บบ่
แซ่บครับ
ขนมปังใส่หยังใส่นมใส่โอวัลตินบ่ ผู้ใดพาเฮ็ดกิน
บักลาให้แกง มี ชิ้นอ่ะบักลาให้ต้องกลมไปรอบนึง
บ่ โอ้เฮ็ดกินก็เป็น <laughs> แซ่บบ่ล่ะ โอ้ยกินข้าวแซ่บคัก เปิดเทอมนี่ขึ้นปอใดนะ
มสามครับ
ขึ้นปสามแล้ว ขาใหญ่ก็ขาพอไอแล้ว <laughs> เอาล่ะจะกินหลายแหละมันจะอ้วน โอ้มันอ้วนแล้วบ่ทันแล้วล่ะ
อืม
<laughs> น้ำหนักเท่าไหร่แล้วนะ
สามเก้า
น้ำหนักสามสิบเก้า กินแซ่บค่ะกินหยังก็แซ่บ
เบิ้งใส่เบิ้งใส่
ใส่หยังใส่บ่เนาะ นมกับหยัง
นมกับ โอวัลตินครับ
นมกับโอวัลตินผู้ใดพาเฮ็ดกินนะนะ
เฮ็ดเอง
เฮ็ดเอง คิดสูตรเองบ่ อ๋อกินคักๆอุ้มก็บ่ได้เลย
อันนี้เอาเรื่องออกเอาเลย อันนี้โอวัลตินใส่นุ่ม
มันติดใส่นม
บอด เจ้าคือบ่หลับบ่นอนอยู่ออฟฟิศเจ้ามาเฝ้าอิหยังตะเวียงตะเว้นแท้
วันนี้มีนัดมีนัดกับ
นัดกับเด็ก
นัดกับแขกผู้ใหญ่
ตีโอ้ยวันนัดกับเด็ก
นัดกับผู้ใหญ่
นี่เด็กอยู่
คุณตาบ่สมบูรณ์ บ่กินข้าวจะเทีย
โอ้ยน้องอายุน้องโตซ้ำนี้แม่นโตซ้ำนี้แต่ว่าแข็งขนาดนี้นี่
จ้อยไหล อะไรแข็ง
แข็งแรงเออสุขภาพแข็งแรง
อ่า
น้อยๆนี่ว้าย
แน่นในเหรอ
บ่น้อยเด้อแน่นในขนาด
แน่นใน
เอ้ยคุณรูอยู่
นี่มาดูเขานั่งจัดแก้วจัดอะไรอยู่เห็นไหมนี่
อันนี้อันนี้คือต้องทำอย่างนี้ให้สวยงาม
โต๊ะวี ไอ พี เขาจะมีพันแก้ว
แม่นครับต้องสวยงามดูดี งามผู้บริหารมากกับเฮ็ดจังสี่ละ
หน้าพันเกือบสวยนะพันแก้วอ๋อมันมีมันมีอันนี้
อะไรครับ มีต้องติดสติ๊กเกอร์ด้วย
นึกว่าพันแบบเมื่ออาชีพแบบบ่ต้อง
บ่จริงๆพันหนึ่งก็ได้ครับแต่สุดท้ายมันรุดอยู่ดีก็เลยว่าเอาแบบนี้หนากว่า
อืม
วันนี้บอสมาตรวจงานนะนี่
ก็ ก็ ร้านอื่นเขาจะเป็น แข็งแข็งไหมที่ชู่แข็งไม่ใช่แบบนี้นะ
มันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
เขาต้องสร้างเห็ดเลยนะทิชชู่แบบ
เฉพาะจริงๆมันมีเฉพาะเป็นกลวยเลยนะ
จะจะ จะมาเข้าไปอุดรในบอลที่เข้าไปนะ
ใช่
มันแข็งแข็ง
ซุปกับหลวด
เป็นทิชชู่แข็งแข็งเลย
นี่
คือกระดาษกระดาษถอดน้ำมันกระดาษอย่างเงี้ย
ใช่ อ่ากระดาษซับมัน
อืม
แต่มันจะเป็นเป็นเฉพาะทางของมันอยู่ที่ว่าซับบ่ให้น้ำมันหยดพร้อม
ใช่ตัวพีพีก็จะมี ทิชชู่พันตัวธรรมดาก็ไม่ต้องพัน
แบบนี้ ก็ธรรมดาก็ไม่ต้องพัน
อันนี้พันมาให้เพราะว่า
เออ
เพื่ออะไรกันลื่นเหรอ
กันลื่นครับกันลื่นแล้วก็บ่ให้โต๊ะเปื้อน
เพราะว่ามัน อืม
เพราะว่าโต๊ะเนี้ยถ้าถ้าถ้าเป็นน้ำลูกมันจะเป็นขาบให้เห็นทันที
อืม
นะครับโต๊ะนี่ก็แพงเติบอยู่พี่น้อง <laughs> แพงพร้อมคมพร้อม
แห้งอยู่แต่ว่ากับ แพงและอันตรายเขาถึงว่าสวยอันตรายต้อง
ติดกระดาษกาวไว้
ยัง ต้องสลักไว้ก่อนไหมก่อนมันจะมองมองอะไร
อ่าไอเองก็ที่กลางหน้าผากมันต้องเขียนไว้อยู่กลางหน้าผากเลยอ่ะ
ว่าที่ ฟ้องไม้ไทยหัวเอ่อไม้ไทย
หัวใจศีล
หัวจะชินเด้พี่นมลองเพลงบอกเล่าอะไร เพลงเจ้าอยู่บอเจ้าจำลองบอ
<laughs> อยู่แล้วเนาะเป็นเป็นชุดสุดท้ายที่ตีกลองด้วย
เออ สวยอันตรายน่าจะเขียนไว้ที่กลางหน้าผาก
ที่กลางหน้าผาก เนียน
เหมือนกับฉลากเขียนข้างขวดยาว่าพิษพิษฤทธิ์
วลิต วว วลิตไร้แรง
วริศร้ายแรงโอ้เพลงนี้เอามาร้องกันนะ
เนียน จัดเลยครับ
น้ำตายาพิษทับลายดัมมอนสตูดิโอไม่ใช่หรอเพลงนี้
แมน
ลองได้
ลองได้คุณ
คุณพ่อเรา
อนุมัติอยู่แล้ว
เป็นเจ้าของค่าบริษัทท็อปไลน์ดัมมอนคุณพ่อใจดี
เลิศ
นะครับผมฝากด้วยฟินครับเจอกันคืนนี้
เลิศ วันที่ยี่สิบหกมีอะไรนะบอสลืม
มีวันไลฟ์
วันไลฟ์
สุดหล่อ
ว้าว
แรปเปอร์ชื่อดัง
วู้พ่อกันเด้อพี่น้องเด้อ
ควายกระทันควายกระทันตัวว่าเป็นแรปเปอร์บาง ลองเพลงแรปเปอร์ไม่ยังไงวะที่ยังคนบอกดีว่า
เฮ็ด
มันจะต้องมีแล้วนะมีการปรับให้มันเป็นเสียงอะไรใช่ไหม
อ่าจูนจูนจูนเสียง <laughs> โอ้ยเนาะ